สรุปการเปลี่ยนแปลงกฎ Student Visa ในปี 2023 ที่ผ่านมา หลายคนกำลังกังวลเรื่องกฎหมายของการเปลี่ยนแปลงวีซ่าที่รัฐบาลออสเตรเลียได้ประกาศออกมาที่มีมาตรฐานที่สูงขึ้น มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะ หลักฐานทางการเงินหรือว่าค่าครองชีพปัจจุบันนะคะ จะต้องมีอยู่ที่ 24,505 ดอลหรือราวๆ 570,966 บาท แนะนำให้เตรียมไว้ 600,000 ถึง 700,000 บาท ข้อต่อมานะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนคอร์สระหว่างเรียนได้ ดังนั้นการตัดสินใจเลือกคอร์สก็สำคัญค่ะ ในส่วนของวีซ่า Subclass 485 ขอวีซ่าหลังเรียนจบได้ 18 เดือน และใครที่จบ Higher Education ก็จะสามารถขอระยะเวลาได้แตกต่างกันออกไป ปัจจุบันนะคะมีการปรับเปลี่ยนเวลาการทำงานของวีซ่านักเรียนนะคะทำงานได้ 48 ชั่วโมงต่อ 2 สัปดาห์ ดังนั้นใครที่จะมาวีซ่านักเรียนก็ต้องวางแผนให้ครอบคลุมเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ การพิจารณาวีซ่าจะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นทางออสเตรเลียนะคะ พยายามเคลียร์เคสเก่าๆ เพื่อให้การพิจารณาวีซ่านั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งอย่างนะคะ กรณีที่จะต่อวีซ่า onshore หรือต่อวีซ่าภายในประเทศออสเตรเลีย จะต้องมีการตรวจสุขภาพใหม่ด้วยนะคะ กรณีที่ผลตรวจเดิมเกิน 12 เดือนแล้วนั่นเองค่ะ จากการเปลี่ยนแปลงกฎหมายต่างๆ ที่รัฐบาลออสเตรเลียได้ประกาศออกมา แน่นอนว่ามีการเข้มงวดมากกว่าเดิม แล้วก็มีมาตรฐานที่สูงขึ้น แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ สิ่งที่เราควรทำคือ เตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลง ทั้งในเรื่องของภาษา skill และค่าใช้จ่าย และถ้าอยากรู้ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง เตรียมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ทักเข้ามาปรึกษาและขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับ VSO ได้เลยค่ะ